นั่นใคร
สารวัตร
ผมถามว่านั่นใคร
มีอะไรครับ
พวกคุณรออยู่ตรงนี้ก่อน เหมือนเห็นใครอยู่ตรงนั้น จ่า
ครับ
คุ้มกันตรงนี้ไว้ด้วย
รับทราบครับ
เข้ม พาคุณนอนหนีไปก่อน
แล้วแกล่ะ
เดี๋ยวผมอยู่รับหน้าตำรวจเอง
นั่นใคร บอกให้ออกมา
ผมเองครับ
คุณสมชาย
ผมเอง
แล้วคุณมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
ผมมาหลบพวกโจรนะครับ
คุณสมชาย คุณสมชาย คุณสมชาย
ลุง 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 ลุงครับ
คุณสมชาย
ลุง ลุง
โอ้ย เพลง แม่ว่าพาคุณสมชายไปโรงพยาบาลก่อนดีกว่า
ใช่ไหมอ่ะบัว ค่อยๆครับ
ไปลูกเร็วๆ
พี่อิน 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 พี่อินปลอดภัยแล้วนะ เพนสัญญานะ ว่าจะเอาพวกไอ้พงเข้าคุกให้ได้
ถ้าเจอพี่ในพงษ์ บอกตำรวจ ให้ไปเอาภาพจากกล้องที่โรงสี
ฮัลโหลนะออน
นางเกสรมันอยู่ไหน
ผมจับขังไว้ที่โกดังที่โรงสีนะออนแหละ จัดการได้เต็มที่เลยนะครับ ไม่มีใครรู้ใครเห็นแน่นอน
แม่อย่านะ
ท่าทางแม่มึงเนี่ยของขึ้นน่าดูเลยนะ ถ้ามึงยังตอแหลไม่เลิกนะ กูจะแจ้งตำรวจไปจับแม่มึงตอนที่กำลังฆ่าแม่ไอ้เพลง
ถ้าตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิด ตำรวจต้องเห็นภาพที่แม่กำลังจะฆ่าน้าสอนแน่ๆเลย เอ้า พี่
เฮ้ยไอ้
นี่ทำอะไรของพี่เนี่ย
อ๋อ
พี่เป็นไรไหม
พี่เข้ม ไม่เป็นไรครับ
โทษนะพี่
เดี๋ยวครับยังเข้าไปไม่ได้ครับตำรวจยังอยู่ที่โกดัง คุณหนูมาเอากล้องวงจรปิดใช่ไหมครับ
พี่เข้มรู้เหรอคะ
ครับพี่สมชายบอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นให้กลับมาเอา
แล้วตำรวจเฝ้าอยู่อย่างนี้จะเข้าไปเอายังไงคะ
งั้น เอางี้ครับ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ โอ้ช่วยด้วยครับ
ไป
ช่วยด้วยครับ
ไปดูกัน
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ โอ้ยช่วยด้วยครับ
คุณเป็นใครอ่ะมาทำอะไรตรงนี้
ผมเป็นคนงานที่โรงสีครับได้ยินว่าเกิดเรื่องเลยเข้ามาดู แล้วจู่ๆใครก็ไม่รู้หลายคนมารุมทำร้ายผม
แล้วมันอยู่ตรงไหน
พวกมันไปทางนู้นครับ
ไปมู
ไปทางนู้นครับ โอ้ย
มืดขนาดนี้
นี่ เพน
ฮะ
แน่ใจนะว่าอินบอกว่าอยู่ในนี้
ใช่พี่อินบอกว่าอยู่เสา ตอนนี้พี่เพลง
เจอแล้ว งั้นเดี๋ยวเพนส่องไฟไว้นะ เดี๋ยวพี่ปีนขึ้นไปเอาเอง
เดี๋ยวเพนขึ้นเองพี่เราอยู่ตรงนี้แหละ
นี่เพน เวลาแบบนี้อย่าเพิ่งดื้อได้ไหมฮะ อยากให้น้าออนโดนจับหรือไง เพนจับไว้นะแล้วก็ส่งไฟดีด้วย
อืม
เอาไม่ออกอ่ะ เพนเอาอุปกรณ์ให้พี่หน่อย
ทำไมพี่เพลง
ยังเลย ได้แล้ว
ฮัลโหลเพน ลุงสมชายปลอดภัยแล้วนะ แต่
แต่อะไรพี่บัว
หมอบอกว่ายังมีอาการเลือดคั่งในสมองอยู่ แต่พักสักระยะก็จะค่อยหายไปเอง แค่ต้องระวังว่าอย่ากระทบกระเทือนกับอะไรอีก
จ้ะ ขอบคุณพี่บัวมากนะ แล้วก็ ฝากขอโทษนะสอนแทนแม่เพนด้วยนะ
ได้ เดี๋ยวพี่บอกนะสอนให้นะ จ้ะ
ขอโทษนะคะน้าสอน แต่เพนต้องช่วยแม่ของเพน
เพลง ฉันคงจะอยู่ร่วมโลกกับแกไม่ได้ซะละ
แม่จ๊ะ
แกมีอะไรของแก แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยนี่แกไปเอาคลิปนี้มาจากไหนอะ
แม่นั่นแหละทำอะไร แม่รู้ไหม ว่าธนาเกสรเป็นอะไรขึ้นมามันจะเกิดอะไรขึ้น
ฉันเป็นแม่แกนะ แกห่วงคนอื่นเหรอทำไมแกไม่ห่วงฉัน
ก็เพราะว่าเพนเป็นห่วงแม่ไง เพนถึงไม่อยากให้แม่ทำอะไรแบบนี้อีกอะที่แม่ถ้าตำรวจได้คลิปขึ้นมาแม่ติดคุกนะ
ติดคุกเหรอ ก็ลบสิลบ ลบให้หมด มีใครมีคลิปนี้อีกมั้งไหมฮะพูดมา พูดมาสิ
แม่ใจเย็นๆนะ ยังไม่มีใครได้คลิปไปทางนั้นแหละ
แกแน่ใจนะ
ก็ถ้าแม่กลัวติดคุกขนาดเนี้ย วันหลังแม่ก็อย่าทำแบบนี้อีกเลยนะเพนขอร้องอ่ะ เราเรื่องน้าเกสรอ่ะมันก็ผ่านมานานมากแล้วนะแม่ เลิกแค้นเลิกโกรธกันสักทีแม่จะได้ไม่ต้องทำอะไรผิดๆแบบนี้อีกอ่ะ
แกก็พูดได้ ตลอด20 ปีที่ผ่านมาความเจ็บปวดของฉันมันไม่มีใครเข้าใจ ปากแกก็พูดได้ เพราะแกไม่เคยเจ็บอย่างฉัน
ใช่ เพนไม่เคยเจ็บแบบแม่ แต่เพนก็รู้นะ ว่าถ้าเวลาเรามีแผลอะ เราก็ควรจะรักษามันให้หาย ไม่ใช่เอามีดมากรีดที่เดิมซ้ำๆแบบนี้แล้วเมื่อไหร่มันจะหายล่ะแม่
เฮ้ย ฉันเป็นแม่แกนะ แกไม่มีสิทธิ์มาสั่งสอนฉัน และแกก็จำไว้ว่าที่ฉันทำอย่างนี้เนี่ยนะมันไม่ใช่เพราะตัวฉันคนเดียว แต่พวกมันรวมหัวกันหลอกแก แล้วก็ยายเพชรฉันเป็นแม่ฉันยอมไม่ได้หรอกนะ
ที่แม่ยอมไม่ได้ เพราะว่าแม่เป็นห่วงเพน หรือกลัวเสียหน้ากันแน่จ๊ะ
อีเพชร มันจะเพราะอะไรก็เรื่องของฉัน แล้วแกก็จำไว้อีกอย่างหนึ่งว่า ฉันเกลียดพวกมันมาก เกลียดมาก เกลียดจนไม่อยากจะอยู่ร่วมโลกกับพวกมัน ไม่อยากจะหายใจร่วมกับพวกมัน ไป จะไปไหนก็ไป
คุณออน คุณออนค่ะ คุณออน ตำรวจมาค่ะ เขาบอกว่าจะมาเชิญคุณออนไปโรงพัก
ละครลิเกหมอลำดูทีวีช่องวัน 31 ดูออนไลน์แอป oneD
กันนะ พระโอษฐ์หวานอย่างเดียวไม่ได้นะ
หม่อมพระนางไว้วางพระทัยอย่าหวั่นอย่าไหวในอุปสรรคเด้อเชื่อมั่นในฮัก
เชื่อมั่นในรัก พลังลิเกเสน่ห์หมอลำฮะเออเออเอยจะนำรักเราเสด็จสู่แดนสุขสมฤทัย เออ